คุณแม่ที่กำลังท้องอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะ คุณแม่คงกำลังเสาะแสวงหาอยู่ใช่ไหมคะว่าเราสามารถทำอะไรได้กินอะไรได้อันไหนดีไม่ดีมีประโยชน์กับลูกนะคะ คลิปนี้นะคะ mommyteetalk มี 5 เครื่องดื่มนะคะ ที่จะมาบอกคุณแม่ว่าห้ามรับประทานเลย ไม่งั้นจะเป็นอันตรายต่อลูกเราได้นะคะ แต่ก่อนจะไปฟังกันค่ะอย่าลืมนะคะ ไม่อยากพลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับคุณแม่และคุณผู้หญิงนะคะ อย่าลืมค่ะกดติดตามสั่นกระดิ่งแล้วก็กดทั้งหมดไว้เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านคะพบกับ mommyteetalk นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง 5 เครื่องดื่มนะคะ ที่คุณแม่ท้องอยู่ไม่ควรดื่มเลย เพราะจะเป็นอันตรายกับลูกได้นะคะ ซึ่ง 5 เครื่องดื่มนี้นะคะจะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วเรากำลังกินอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามฟังกันเลยค่ะ 5 เครื่องดื่มอันตรายนะคะคนท้องห้ามกินเด็ดขาดเลยนะ คุณผู้หญิงนะคะเมื่อตั้งครรภ์จำเป็นต้องมีการควบคุมอาหารจะกินตามใจปากเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ เพราะว่าแต่ละอย่างที่เข้าไปร่างกายนะคะของว่าที่คุณแม่นั้นจะถูกส่งต่อไปยังลูกน้อยในครรภ์ทันที 5 เครื่องดื่มอันตรายมีอะไรบ้างที่แม่ท้องต้องระวัง 1 เลยค่ะแอลกอฮอล์ คุณผู้หญิงนะคะได้รับคำเตือนไม่ให้ดื่มแอลกอฮอล์เนื่องจากแอลกอฮอล์จะส่งตรงไปถึงเด็กในท้องทำลายพัฒนาการของสมองในร่างกายได้แอลกอฮอล์ทุกชนิดไม่ใช่แค่เหล้าแรงๆก็สามารถก่อความเสี่ยงได้แต่ยังรวมไปถึงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์น้อยกว่า อย่างเช่นเบียร์ไซเดอร์และไวน์ cooler อย่างไรก็ตามนะคะมีแพทย์และพยาบาลผดุงครรภ์หลายๆท่านนะคะมองว่าการดื่มไวน์ปริมาณเล็กน้อยเช่น1แก้วสำหรับบางโอกาสก็ยังเป็นเรื่องที่นับว่าปลอดภัยอยู่นะคะหลายศตวรรษที่ผ่านมาก็มีผู้หญิงชาวยุโรปที่จิบไวน์เล็กน้อยควบคู่กับมื้ออาหารก็ไม่พบว่ามีปัญหาต่อการตั้งครรภ์แต่อย่างใด แต่ยังไงก็ตามนะคะหากคุณแม่ไม่แน่ใจเราก็ไม่ควรจะดื่มดีกว่านะคะเพราะยังไงเราไม่สามารถรู้ได้ว่าจะส่งผลอะไรมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นนะคะการงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปเลยในช่วงนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรทำนะคะ เครื่องดื่มที่2นะคะนั่นก็คือชากาแฟค่ะเรากำลังชอบดื่มอยู่ไหมคะ ปริมาณคาเฟอีนที่สูงเกินไปสามารถทำให้เกิดความเสี่ยงได้ แต่การดื่มกาแฟบ้างเล็กๆน้อยๆยังนับว่าเป็นสิ่งที่ปลอดภัยอยู่แพทย์แนะนำว่าการดื่มกาแฟไม่เกิน200มิลลิกรัมหรือกาแฟสำเร็จรูป2ถ้วยต่อวันก็ถือว่าไม่มีปัญหา ชามีคาเฟอีนน้อยกว่ากาแฟมากดังนั้นจึงมีผู้หญิงมากมายที่ยังคงดื่มชาเขียวเพราะถือว่าดีต่อสุขภาพมากกว่าบางคนก็หันไปดื่มกาแฟปราศจากคาเฟอีนแทนแม้ว่าบางคนจะแย้งว่ากาแฟแบบนี้ทำร้ายสุขภาพมากกว่ากาแฟปกติ แต่เอาเป็นว่าเครื่องดื่มทั้งสองแบบก็ยังก่อให้เกิดผลเสียอยู่ดังนั้นถ้าจะดื่มก็ดื่มให้น้อยลงจะดีกว่านะคะ เครื่องดื่มข้อที่3ค่ะเครื่องดื่มนี้เป็นอะไรที่เราชอบดื่มโดยเฉพาะหน้าร้อนๆแบบนี้นะคะนั่นก็คือน้ำอัดลมค่ะ มีเหตุผลมากมายนะคะว่าทำไมคุณควรลดการดื่มน้ำอัดลมระหว่างที่ตั้งครรภ์ข้อแรกคือน้ำอัดลมมีคาเฟอีนซึ่งเราควรกำหนดว่าจะดื่มในปริมาณเท่าใดต่อวันจากนี้การดื่มน้ำอัดลมยังไม่เป็นผลดีเลยต่อฟันระหว่างการตั้งครรภ์นะคะฟันของเราจะมีโอกาสผุได้มากกว่าปกติเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนและความเป็นกรดในช่องปากที่เพิ่มสูงขึ้นระหว่างตั้งครรภ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณอาเจียนและมีอาการแสบร้อนกลางอกนอกจากการไปพบทันตแพทย์เป็นประจำแล้วสิ่งที่ดีที่สุดที่ทำได้เพื่อฟันของคุณคือการดื่มน้ำอัดลมให้น้อยลงนั่นเองนะคะ การลดน้ำตาลเป็นเรื่องสำคัญเนื่องจากผู้หญิงหลายคนจะมีอาการเบาหวานขณะตั้งครรภ์แต่อย่าคิดว่าการดื่มน้ำอัดลมแบบไดเอทจะช่วยแก้ปัญหาได้นะคะผลการศึกษาชี้ให้เห็นว่าการดื่มน้ำอัดลมที่มีสารให้ความหวานแทนน้ำตาล อาจทำให้เกิดการคลอดก่อนกำหนดได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เครื่องดื่มที่ 4 ค่ะชาสมุนไพร คุณอาจคิดว่าชาสมุนไพรเป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดเพราะชาสมุนไพรไม่มีคาเฟอีนแต่อย่างไรก็ตามนะคะคุณต้องเลือกชาสมุนไพรให้ดีเนื่องจากบางประเภทก็มีส่วนประกอบที่ไม่ส่งผลดีต่อการตั้งครรภ์นักหากคุณชอบชาอินเดียซึ่งเป็นส่วนผสมระหว่างชาดำกับสมุนไพรเครื่องหอมนานาชนิดควรเลือกชนิดที่ไม่มีโบ๊ยกั๊กซึ่งสามารถทำให้กล้ามเนื้อมดลูกหดรัดตัว นอกจากนี้คุณควรหลีกเลี่ยงชาโสมเนื่องจากโสมมีคุณสมบัติร้อนและอาจทำให้พัฒนาการในช่วงไตรมาสแรกของการตั้งครรภ์ช้าได้ ชาคาโมไมล์และเปปเปอร์มินต์นั้นปลอดภัยแต่หากคุณไม่แน่ใจก็ดื่มในปริมาณที่พอเหมาะจะดีกว่านะคะ มาถึงเครื่องดื่มข้อสุดท้ายค่ะเครื่องดื่มที่ 5 นะคะน้ำผลไม้ที่ไม่ผ่านการพาสเจอไรส์ เมื่อคุณซื้อนมสดและน้ำผลไม้คุณควรแน่ใจว่าเครื่องดื่มเหล่านี้ได้รับการพาสเจอไรส์มาแล้วเพื่อป้องกันแบคทีเรียที่มากับอาหาร เช่นอีโคไล ซาโมเนลลา และลิสเตอเรีย การตั้งครรภ์ทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายคุณแม่ลดต่ำลงได้นะคะ อาการอาหารเป็นพิษแย่ลงจะก่อให้เกิดผลเสียได้มากนมที่ขายในซุปเปอร์มาร์เก็ตทั้งหมดมักได้รับการพาสเจอไรส์มาแล้วจึงถือได้ว่ามีความเสี่ยงต่ำแต่อย่างไรก็ตามหากคุณชอบดื่มน้ำผลไม้คั้นสดที่ศูนย์อาหารใกล้บ้านควรตรวจสอบวิธีการทำว่าสะอาดหรือไม่หากไม่แน่ใจว่าน้ำผลไม้ของคุณถูกสุขอนามัยควรจะคั้นน้ำผลไม้ดื่มเองที่บ้านจะดีกว่านะคะ นี่ก็คือ 5 เครื่องดื่มนะคะคุณแม่ที่คุณแม่ท้องไม่ควรรับประทานหรือควรทานน้อยที่สุดเท่าที่จะทานได้เพราะบางทีอาจจะเสี่ยงและเป็นอันตรายต่อคุณแม่และคุณลูกได้ด้วยนะคะ ค่ะก่อนจะจากกันไปนะคะคุณแม่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับคุณแม่และคุณผู้หญิงแบบนี้นะคะอย่าลืมค่ะกดติดตามสั่นกระดิ่งแล้วก็กดทั้งหมดไว้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ mommyteetalk ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ